สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความพร้อมในเรื่องของทรัพย์ เรื่องของวัตถุสิ่งของมากขึ้น หรือมีเกณฑ์นะคะ ที่จะซื้อข้าวซื้อของที่ต้องการมานานแล้วนะคะ เป็นการให้รางวัลตัวเองเกิดขึ้นได้ การงานนะคะ ทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่มีความขยันนะคะ ทุ่มเทเต็มที่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลนะคะ ผลตอบแทนที่ ตั้งใจ หรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ การเงินนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ของการได้รับเรื่องของข่าวเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะมีการค้าขายได้กำไรงาม การได้เงินมรดก โชคลาภฟุกฟุกนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการซื้อมาขายไป ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ เงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนด้วยวัตถุสิ่งของบางอย่างเกิดขึ้นได้ บางรายเกี่ยวกับเงินมรดก หรือได้รับมรดกนะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นเงินก้อนเข้ามาก็ได้ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ใครที่ป่วยก็จะหายวันหายคืน หรือได้ยาดีได้หมอดีรักษานะคะ คนโสดสัปดาห์นี้โสดแบบมีความสุขนะคะ พร้อมที่จะดูแลตัวเองเสริมสวยเสริมหล่อมากขึ้น หรือการซื้อของให้กับตัวเองนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในช่วงนี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความสุขในชีวิตคู่ มีความสุขสงบนะคะ ราบรื่นแฮปปี้ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวตุลค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ